ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄົນເດີເນາະ ຫຼືວ່າຊິພີ່ນ້ອງໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວພະຈັນອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ໂດຍ ມື້ນີ້ບ່າວພະຈັນກໍໄດ້ມາແວະຢ້ຽມຢາມຖາມໄຖ່ບ້ານນ້ອງນ້ຳເພັດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມກັນເລີຍເນາະ. ໂດຍ ບ່າວພະຈັນກໍໄດ້ມາທາງບ້ານນ້ອງນ້ຳເພັດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຮືອນເພິ່ນກໍແລ້ວລະບໍ່ນີ້ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ເຮັດຫຍັງເນາະກິນເນາະມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ຊື້ອ່ອມຂີ້ເຫຼັກກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ໂດຍ ຂີ້ແກງຂີ້ເຫຼັກເນາະ. ອ່ອມ
ແລ້ວ
ຈ້າ ຈ້າ ສາບເຮືອນສະ ໂອ້ ເທພື້ນ ແມ່ນຊິເທພື້ນບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ ຊ່າງພ້ອມເນາະ. ໂອ້ ສາວແກ້ວ ສະບາຍດີ ສາວແກ້ວ. ໂດຍ ເຈົ້າ ຊ່າງເທພື້ນ. ສະບາຍດີນ້ອງຊ່າງ. ໂດຍ ໂອ້ ມີແຕ່ຊ່າງໄວລຸ້ນທັງນັ້ນເລີຍ. ນີ້ມັນກໍໄວແທ້ນີ້. ບ່າວອາຈານກໍໄດ້ເອົາຂະໜົມມາຝາກ ແລ້ວກໍເອົາຝາກນ້ອງນຳເດີ. ໂດຍ ກໍບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ເນາະ ກໍເທພື້ນທີ່ແລ້ວແລ້ວເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໄອ້ສາບດ້ານນອກແລ້ວວ່ານັ້ນເນາະ. ໂອ້ ເຫຼືອດ້ານໃນເນາະ. ແມ່ນ
ສາບບໍ່ເຫິງນະ ຊິແລ້ວແລ້ວເຮືອນແມ່ນ້ອງ
ແມ່ນເນາະ ໄວຫຼາຍ. ເພາະວ່ານ້ອງຊ່າງເພິ່ນກໍມີແຕ່ຊ່າງໄວລຸ້ນ <laughs> ໃຈຮ້ອນ <laughs> ໄວລຸ້ນທັງນັ້ນເລີຍ. ໂດຍ ແມ່ນ.
ຈ້າງເພີ່ມໃຫ້ລູກ
ໂອ້ ຈ້າງເພີ່ມເນາະ. ໂດຍ
ຈ້າງເພິ່ນໃນບ້ານ.
ວ່າຊິຖາມຊ່າງຢູ່ວ່າ ຄືມາມື້ນັ້ນຄືສອງຄົນ.
ແມ່ນ ຊ່າງ ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຊ້ງານໜັກເນາະ.
ທາງນ້ອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນໄປອະນາໄມ ເພິ່ນເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໄປ
ໂດຍ ແມ່ນ ທາງນ້ອງເພິ່ນກະອະນາໄມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນບ່າຍເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ໂດຍ
ໂອ້ຍ ໄປເກັບເຄື່ອງແລ້ວກະຫຼິ້ນບໍ່ໄປດອກ.
ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຄືຊັ້ນກະຊິຂໍຖ່າຍຮອບໆເຮືອນໜ່ອຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ດຽວກະຊິຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຮອບເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈ້າ ຈ້າ ເຈົ້າກໍຕາມສະບາຍເລີຍ. ນ້ອງຈຸກ.
นี่ก็กำลังสิเปิดน้ำใส่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิผสมปูนเนาะ ก็สิได้เทพื้นลานห้องของน้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง โดย ห้องของน้องก็สิเทพื้นมื้อนี้เนาะ ก็น่าสิสำเร็จเนาะพี่น้อง โดย ก็ก่อมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ได้ฉาบด้านในเนาะ ด้านนอกนี่ฉาบเบิดแล้วพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ บานก็ยังบ่ได้ติดเนาะ นี่ก็เป็นหน้าต่างด้านหน้าเนาะ ห้องของน้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง โดย ด้านในนี่ก็ยังบ่ทันได้ฉาบปูนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเทพื้นแล้วก่อนก็ค่อยมาฉาบทีหลังเนาะพี่น้อง โดย มื้อนี้ช่างก็มาครบชุดเนาะ เพิ่นก็จ้างเพิ่มอีกเนาะพี่น้อง จ้างช่างนำบ้านมาเพิ่มอีก เพราะว่าเพิ่นเทพื้นพี่น้องเอ้ย เทพื้นมันก็สิหนักแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ นี่ก็น้องช่างเนาะพี่น้อง ช่างมีแต่วัยรุ่นพี่น้องเอ้ย ทั้งสี่คนเนาะ อยู่ในห้องน่ะมีผู้หนึ่งพี่น้อง ช่างลุย กองนี่ก็สิเป็นห้องของ ห้องกลางนี่พี่น้อง เพราะว่ากองตัวนั้นก็ด้านในก็ กองตัวนั้นก็เพิ่นสิเทห้องนั่นเนาะพี่น้อง โดย อันนี้ก็สิเทห้องตัวนี้เนาะ ห้องยาวนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าห้องส่วนตัวก็เทเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องหนึ่งพี่น้อง โดย อันนี้เป็นหน้าต่างเพิ่นเนาะ หน้าต่างลานทางตะเวนตกพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ติดบานเนาะ บานเพิ่นก็ยังบ่ได้ใส่จักบานเนาะพี่น้อง โดย น้องช่างเพิ่นก็ โอ้ มีแต่ช่างหนุ่มๆ ทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย น้องช่างก็มีอยู่สี่คนเนาะพี่น้อง โดย เพิ่นก็เอาน้ำใส่กองนี่ เพิ่นก็สิเทห้องของน้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง ห้องตัวนั้นก็ห้องน้องโจ๊กเนาะ ห้องน้องน้ำเพชรก็คือตัวนี้พี่น้องเอ้ย โดย น้องช่างเพิ่นก็มีผู้ผสมอยู่ก็สามพี่น้องเอ้ย มีผู้กวนปูนเนาะ แล้วก็สี่ทั้งผู้แต่งหน้าเนาะ แต่งพื้นให้เสมอพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็คือร้านข้างในเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นบานประตูเนาะพี่น้อง กองนี้ บานประตูเพิ่นก็เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มี สอง สี่ หก แปด 10 12 บานเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นบานหน้าต่างเนาะ 12 บานเนาะพี่น้อง บานใหญ่นี่สิมีอยู่ห้าบานเนาะพี่น้อง โดย เอามาเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ยังบ่ทันได้ติดเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิสาบด้านในก่อน แล้วก็สิเทพื้นก่อน ก็สิได้ติดบานเนาะพี่น้อง โดย
บานประตู
แม่น บานประตูเฮ้ย อันนี้ก็เป็นปูนเนาะพี่น้อง ร้านนี้เนาะ ปูนเพิ่นก็สั่งมาสิเทร้านหน้าเนาะ ทางระเบียงหน้านอกนี่เนาะพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 สอบพี่น้องเอ้ย มีอยู่ 24 สอบเนาะ ก็น่าสิพอเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเทนี่เด้ นอกนี่เนาะ โดย สบายดี เฮ็ดหยังเนาะ
โต๊ะ
โต๊ะ โอ้ โต๊ะให้วางของใช้หรือเฮ็ดให้น้อง
เฮ็ดให้ของเล่นเด็กๆ น้อย
โอ้ โดย โดย เพิ่นก็เฮ็ดโต๊ะพี่น้องเอ้ย ทำโต๊ะ แล้วก็ไว้ให้วางให้น้อง
โต๊ะเขียนหนังสือ
แม่น โต๊ะเขียนหนังสือของน้องพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮ็ดโต๊ะแล้วอะ
เฮ็ดเป็นเนาะ
เป็นนี่แหละ
มีไม้อยู่แล้ว
<laughs> เฮ็ดไว้ให้น้อง
น้อง
เขียนหนังสือ
อ่านหนังสือ
ไว้ให้น้องอ่าน มีตัวภาษาอีกแล้วมันเนาะ
จ้ะ A ถึง Z
โอ้ย
บ่าวจันจะจ้างคนเห็นนี่
เฮ็ดแล้วจ้างแล้ว
พอดีเลย
<laughs> เราเฮ็ดเก่งนะน้อง
สุดยอดนะ
แม่น นี่ก็จะเป็นม้าหินอ่อนพี่น้องของทางข้างบ้านน้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง โดยก็นั่งเอาไว้นั่งกินข้าวหรือว่าสิไว้ดื่มกาแฟอะไรหลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ้านทางด้านตะเวนขึ้นเนาะพี่น้อง โดยบ่าวพระจันทร์ก็ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็หน้าต่างเพิ่นด้านตะเวนขึ้นเนาะ ก็ที่ห้องแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ความสูงจากดินขึ้นเทิงก็ โอ้ พอดีบ่าวพระจันทร์ก็เยอะจับพอดีถึงพอดีเนาะ ความสูงเนาะ โดย ຫ້ອງທີ 1 เนาะ ตอนนี้มาถึงห้องที่ 2 พี่น้อง หากะจะฉาบหากะเสร็จเนาะ ยังซุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยนะ เพราะว่าอันนี้สิเป็นห้องที่ 2 ก็สิเป็นห้องน้องโจ๊กนะพี่น้องเอ้ย โดย ก็ด้านตะเวนออกคือกันเนาะพี่น้อง ทางนี้เนาะ หน้าต่างก็ยังบ่ทันได้ติดบานเนาะ แต่บานเพิ่นมีแล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ได้ติดเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เทพื้นแล้วก็สิฉาบด้านในเรียบร้อยเนาะ ก็จั่งสิได้ติดบานเนาะพี่น้อง โดย นี่ก็สิเป็นด้านหลังเนาะพี่น้อง ด้านข้างหลังครัวเนาะพี่น้อง โดยก็สิ ด้านหลังครัวพี่น้อง หลังครัวของเพิ่นก็หน้าต่างมีสองบานเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้ติดคือกันเนาะพี่น้อง โดย อันนี้กองดิน กองดินเอามานี่ก็สิเอามาถมด้านหลังเนาะ ก็สิเพื่อให้เสมอเนาะพี่น้อง ให้หน้าดินเสมอเนาะ ก็สิได้ต่อเติมออกมาด้านหลัง ก็สิทำในครัวเนาะพี่น้อง โดย ก็มีหน้าประตูใหญ่บานหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ ก็ยังบ่ได้ติดบานคือกันเนาะ โดย กองอิฐนี่เนาะ ก็สิได้ก่อ ก็สิต่อเติมออกมาเนาะ ต่อเติมในครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิได้ออกมาด้านหลังเนาะพี่น้อง โดย เฮือนเพิ่นก็งามๆ เนาะพี่น้อง พุ้นนะ สูงคักเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่หนึ่ง สอง ก็มีอยู่สี่ห้องพี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นเนาะ โดย อันนั้นก็เจ้าของของเพิ่นเนาะ ของแม่น้องน้ำเพชรเนาะพี่น้อง ก็คุยกับสาวแก้วบ้านเฮาอยู่เนาะพี่น้อง โดย
ได้เอาเนาะ เดี๋ยว
ก็มาฮอดนี่ก็สิได้ล่ำลาเจ้าแล้วเนาะ ก็สิได้ค่ำแล้ว ก็สิได้เมือแล้ว จ้า สบายดี โดย โดยก็บ่าวพระจันทร์ก็ได้โอ้ลมกันกับครอบครัวของแม่น้องน้ำเพชรแล้วเนาะพี่น้อง ก็เฮือนซานเพิ่นก็สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วน่ะเนาะ เพราะว่ายังแต่ฉาบทางในเนาะ ก็ยังติดบานเนาะพี่น้อง ก็เทพื้นก็อาจสิแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง โดย แต่บ่าวพระจันทร์ก็บ่ได้เจอน้องโจ๊ก แล้วก็น้องน้ำเพชรก็บ่เจอเพิ่นมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นไปหาเที่ยวหลิ้นเนาะ ทางกลางบ้านเนาะพี่น้อง โดย ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า ดีเนาะ ก็มาฮอดนี่เนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะสมทบทุนการศึกษาของน้องจกและน้องน้ำเพชรเนาะ ก็ติดต่อทางช่องบ่าวพระจันทร์ได้เนาะพี่น้อง ก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ โดย ก็คลิปบ่าวพระจันทร์เนาะ ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี โดย